แต่ว่าล่าสุดค่ะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะเป็น 8 ข้อหาแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะมาแจกแจงให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่ามันมีอะไรยังไงกันบ้างค่ะ โดยในช่วงที่ผ่านมานะคะก็คือทางเจ้าหน้าที่ในส่วนต่างๆเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่สำนักประหลาดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้พบสิ่งที่น่าตกใจมากมายไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักต่างๆที่มีการอ้างว่าเป็นบ่อน้ำทิพย์หรือการผลิตอาหารหลายชนิดที่ไม่ถูกสุขลักษณะแต่นอกจากนี้ค่ะในพื้นที่ดังกล่าวก็ยังมีการตรวจพบเพิ่มเติมว่ามีสัตว์ที่ผิดกฎหมายแล้วก็ถูกกฎหมายอยู่ในพื้นที่กว่า100ชีวิตไม่ว่าจะเป็นวัวกระบือกวางรูซ่าไก่เป็ดเทศสุนัขแมวอีกัวน่าหนูตะเภาซึ่งทั้งหมด
ค่ะ โห
อยู่ในสภาพที่หิวโซด้วยค่ะพี่ส้ม
อยู่ยังไงเนี่ยเยอะขนาดนี้กว่า100ชีวิตนะน้องคะเลนนี่ยังไม่รวมกับคนที่เข้าไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังพบบทในการถวายสดุดีพระบิดาซึ่งล่าสุดพระบิดาก็ถูกตั้งข้อหา
อา
8 ข้อแล้วนะคะดังต่อไปนี้ 1 เลยบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ 2. รักษาโรคผิดพรบความสะอาดของสาธารณสุข 3. ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคตามพรกบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินปีพุทธศักราช 2548 4. ค่ะปลูกผลิตกัญชา 5. มีซากสัตว์ป่าสงวนไว้ในครอบครอง 6. เจาะบ่อบาดาลและใช้น้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต 7. ทำไม้ห่วงห้ามก็คือไม้พยูงโดยไม่ได้รับอนุญาตและ 8 ค่ะมีไม้ท่อนห่วงห้ามคือไม้เต็งรังไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนอกจากนี้นะคะหลังจากที่พระบิดาเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาก็ยังมีลูกศิษย์กว่า 12 ครอบครัวก็ประมาณ
อืม
20 คน
ค่ะ
ขอติดตามไปอยู่กับพระบิดาด้วย
โอ้
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นโดยสาเหตุที่ขอติดตามไปเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วเนื่องจากออกจากภูมิลำเนามาอยู่กับพระบิดาก็นานมากถ้าจะให้กลับไปก็คงไม่ได้อีกทั้งยังมีความศรัทธาในตัวพระบิดาอยู่นั่นเองค่ะ